Is it cool that I said all that? Is it too soon to do this yet? 'Cause I know.
สวัสดีค่ะ พบกับช่อง penonepen Channel ค่ะ วันนี้นะคะเราจะพามาดูน้องใบข้าว แกะน้ำตาลรูปสามเหลี่ยมกันค่ะ ซึ่งดังมากนะคะจาก Squid Game เกมลุ้นตาย เป็นเกมที่แกะน้ำตาลห้ามหักนะคะ มาดูกันว่าน้องใบข้าวจะแกะกันได้หรือเปล่านะคะ ได้แล้วค่ะ1ชิ้นนะคะ ดูหน้าตาดีใจมากนะคะ ชิ้นแรกผ่านไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแกะชิ้นต่อไปนะคะ แกะไปเรื่อยๆจนได้รูปสามเหลี่ยมเล็กๆด้านในนะคะ น้องใบข้าวก็จะเริ่มแกะชิ้นต่อไปแล้วค่ะ น้องใบข้าวก็ตั้งใจเล่นมากเลยนะคะ เพราะว่าไม่อยากให้น้ำตาลที่แกะนั้นหักนะคะ ก็พยายามจะ ประคองให้ น้ำตาลไม่หักค่ะ หน้าตาดูมุ่งมั่นมากเลยนะคะ เอาจริงเอาจังเลย โอ้โห หมุนใหญ่เลยนะคะ ดูว่าจะแกะชิ้นต่อไปได้ตอนไหนนะคะ ชิ้นที่สองนะคะ ชิ้นส่วนที่สองเหมือนจะได้แล้วนะคะ ได้แล้วค่ะ ชิ้นที่สองหน้าตายังดีใจเหมือนเดิม นี่นะคะ โชว์ใหญ่เลย ชิ้นที่สามชิ้นสุดท้ายก็ตามมาติดๆค่ะ ได้แล้วค่ะ สามเหลี่ยมด้านในรูปเล็กๆนะคะ ถือว่าชนะเลยค่ะ ผ่านด่านนะคะ เกมแกะน้ำตาลรูปสามเหลี่ยมค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบอย่าลืมหามาเล่นกันนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
Is it cool that I said all that? Is it too soon to do this yet? 'Cause I know.